สบายดีทุกคน ป้าตื่นเช้ามาแล้วก็อันจักตอกเลยนะทุกคนเนาะนี่
อืม
จักตอกปั่นเออจักตอกมัดเข้า เพื่อมาเบิ่ง skill การอันจักตอกของคำลาเนาะทุกคนว่าเป็นจังได เอา
ได้บ่
แขนเจ้าไปไผตี
ไม่ใช่
นี่คือเป็นดำๆซ้ำๆ
อันนี้ฮะ
เออ
เป็นแต่เกิด
เป็นแต่เกิด
เป็นแต่เกิดว่าเออคิดว่าคนตีซะดอกมีแต่คนตบซะดอก
ผู้บ่าวไม้ไว้
คนเก่ามาเกิดไปแล้วล่ะ
ผู้บ่าวไม้ไว้
เก้าเกิด หมายไว้
สวัสดีตอนเช้าด้วยทุกค
ชาติที่แล้วคงเกิดมาเป็นอะไรไม่รู้
น
อันแบบคนแต่เก่าเสียแล้วก็จะเอามาต่อ
ป้านี่ก็เบิ่งการ์ตูนพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหลานน่ะนี่น่ะ ดูการ์ตูนติดการ์ตูนนะแท้ว่า นี่ก็เอื้อยเนาะ
เกาะหน่อไม้
เอื้อยใส่ฝนเอง
แล้วก็อัน ไม้เกาะหน่อไม้อยู่นี่ค่ะ
พุ่นน่ะ เบิ่งการ์ตูนอย่างเนาะ ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้เอ้ย
ไม่เสีย
เขาเจ้าเอิญคนเก่ามาเกิดบ่
มิด
อืม
ได้
คนอย่างคนสัตว์ซัวบ่
แต่สิเกิดตระกูลดีหั่นแหละเนาะเขาจังไม้ไว้เนาะ
เอา
หมายแบบ
อืม
สมมติแบบพ่อแบบแม่เขาเจ้าเสีย
ป้าคือเงินหลายแท้ ผู้น่ะอังนับเงินอีกเปิดเตอะ
สิให้บ่เนาะ
พวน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  คนรวยเนาะก็จังซีตัวนับเงินตัว
นี่
คนมีเงินเฮ็ดจังไดก็คือ นับเงินก็คือ
ใช้เงินบาทเดี๋ยวให้พ่อเลย
เอา
นี่
ให้แต่เงินให้แต่เงินดอลลาร์
ผู้น่ะดอลลาร์ก็ให้ เงินดอลลาร์ก็เอาให้เงินนะก็เอาให้ก็ยังบ่พอใจอยู่บ่พุ่นน่ะเด้ลูกชายเอาให้เนาะทุกคนเนาะ จักไสเป็นบ่เป็น
มื้ออื่นมื้ออื่นแตก
เออมื้ออื่นแตกก็บ่จักหั่น
โอ้ยบ่ได้แตกง่ายเลยตัวนี้
สองล้านผู้ใดหั่น
มันมันแม่มัน แม่เฮือน
เออ
เงินบาทอีได้เงินบาทอี
อันอันนี้เห็ดอันนี้เนาะพอ
นี่ลูก
เห็ดเม็ดเป็นจักเห็ดปอกอันอันมัดหีบใช่ไหม
มันหยัง เออ
อาชีพเราคือจักตอกเนาะอาชีพเราพุ่นน่ะนี่
จักละติดไว้
ไม้เราจักตอกอัน มัดข้าว อันที่อันที่จริงอะไรเครื่องจักรมันก็มีเด้แต่ว่า บ่มักบ่คักบ่คักซ้ำเอามืออัน
อืม เออ
เฮ็ดเอง
เอ้าเอ้า เอ้า
ไปหาหน่อไม้
สิไปหาหน่อไม้มาบ่มื้อวะมื้อนี้
บ่อยู่อยู่เปลืองจะจะทิศหนึ่ง
ฮะ
หาเลยและหาแนวเลี้ยงเฮา
เออเพิ่นบ่มื้อเนาะทุกคนมีแต่ มีแต่โซนเข้า
โอ้ ย
มีแต่โซนเข้าป่าเข้าดงเข้าไปอันหาหน่อไม้
มันไปลินเพื่อนเฮาหนนะ
ไปปั้นเขา
แล้วก็อันพาไปเกี่ยวข้าว
ปั้น
เฮา
จ้าง
เออ
เฮาก็ยังบ่เห็นอยากให้อยากเมื่อ
ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
บัดเฮามาแค่มือเดียวหนึ่งไหลเฮาเมื่อเลย
อ้าวอย่าบ่ฮู้จักอยู่ซะดอก
โอ้ ยังกะติ
อืม ไปซะไปหาหน่อไม้ซะนะ ไปหาหน่อไม้จ้าเธอ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งเดียวดาย
ว่าจักตอกได้สองเส้น
เออจากต่อกระจกขาดนี่นะทุกคน
เว้ากับบาปเฮา
อุ้ยเสียอันนั้นพอค่อยเบิดเลย
เว้าไป
เสียตอกพอค่อยเบิดเลย
มันก็มัดได้เลย บ่ว่า
ไม่ใครอีกอันนะ
ว้าว
ผู้บ่าวยังผัวเขาจ้าหนู
โอ้ยแรง
ผัวเขาจ้า
แต่ดอกเขาบ่ได้ยิน
ยายสุกำลังกินข้าวเนาะยายสุเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
แม่นแล้ว
ตื่นมาตอนเช้า เดี๋ยวจะพา
เออไอ้ฝน
มาเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะมามาบ้านใจฝนเนี่ยจะให้คำลาให้อย่างเนาะหนึ่งมื้อนี้ก็สิให้ไปหาหน่อไม้สองก็ไปปั้นข้าวเมื่อแรกเราจังไปกินเป็ดเฮิรนเขาไปปั้นข้าวซอยเขาเพราะว่าเขาทุกคนยังไม่ได้ปั้น
ไอ้ฝน
อืม
ฝน
อืม
เขาอีต้นเด็กน้อยสองคนนะ
อีตนยังเขายังมีความสุขดีกว่าเฮาตอนนั้นอ่ะ อืมเฮา
ต้น
บ่ต้องใช้บ่ต้องใช้สมอง
อีตน อีตนเฮานี่นะใช้สมองนี่ ใช้สมองใช้หาเงินหาคำเขาเล็กน้อยมีแต่อัน มีหน้าที่ใช้เงิน นี่ โดยเฉพาะสองตัวนี้เนี่ย หลานสองตัวนี่
กินเงินอย่างเดียว
อืมกินเงินอย่างเดียวคน พุ่น กินแต่การ์ตูนพุ่นนะ เขาบอกว่าให้ซ้อมเพลงแน่ว่าสั้น อันที่จริงลากอะซ้อมอยู่เด้อทุกคนเด้อก็ซ้อมห้องอยู่ ไม่ต้องห่วงเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าล่าอันมีแต่ไปตลอดบ่ ฮ้องเพลงเลยบ่ซ้อมเพลงเลยซ้อมอยู่เด้อทุกคน
บ่สนใจเถาะถ้าฟังบัดเดียวเด้อ
<coughs> เพราะว่า เออถ้าฟังไปเดี๋ยวเนาะ แต่นี่ก็เป็นวัดเป็นวัดก็ดีแล้ว
<coughs> บ่ต่างหยังกับ บ่ต่างหยังกับคือกัน แต่เก่าก็คือกันซ่อมก็ว่าบ่ได้ซ่อม กับคนที่บอกว่าซ่อม สิซ่อม ให้แต่ก็บ่ได้ซ่อมให้สร้างภาพคือซื่อๆ
อย่าเว้าบ่ต้องเว้า
อันนี้บ่เห็นบ่บ่เห็นว่าเขาบ่ได้ซ้อมบ่ได้หมายความว่าเขาเขาบ่ได้ซ้อมเนาะบางสิ่งบางอย่างเขาก็บ่ได้เอาออกมาให้โซเชียลเห็นเพราะว่า เอาไว้ท่าฟังบัดเดียว
อืม
อืม
ได้อยู่ทุกคนซ้อมอยู่
อีกอย่างหนึ่งตัวเองก็บ่สบายแหน่
อันคือเขาบอกว่าไซฟนคือผ้าขับลาเลาะแท้ว่าสันเอ๋ออันที่จริงนะไซฟนกับซีมาคนเดียวเนาะทุกคนแต่ว่าลายังมาส่งเนาะ ลายังมาส่งเพราะว่าลาก็ไม่ได้ไปใส่เด้ทุกคน
อย่าสนใจเถาะผู้ใดสิว่าหยังก็ช่างเขาเถาะเขาบ่ได้มารู้มาเห็นนำขี้คร้าน
อืม อีกอย่างหนึ่งเข้ามากับแบบมาแบบ พักผ่อนเนาะทุกคนพักผ่อนแบบไม่ต้องคิดอีหยังหลายมาอยู่ กับธรรมชาติ มันปวดหัวนี่คือลาเนี่ยบ่ได้ลิ้นโทรศัพท์เลยหมดนี้ค่ะทุกคน ทุกคนบ่ได้อันแบบบ่ได้เข้าไปเบิ่ง YouTube เข้าบ่ได้เข้าไปเบิ่งเฟซบ่ได้ลิ้นโทรศัพท์เลยเพราะว่าเด้ก็ลิ้นน้ำลานๆนี่เด้ ลิ้นน้ำเด็กน้อยแล้วก็บ่ได้เข้าฮอต YouTube บ่ฮู้จักคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรดราม่าดราม่าอะไรอยู่ใน YouTube บ่ฮู้หยังเลยนี่นะเพราะว่าบ่ได้เบิ่งเด้อทุกคนไม่ได้สนใจใครละ ไม่ได้สนใจใครเลยมีแต่แบบ ลิ้นนางลิ้นอยู่นี่ล่ะ
จักหน่อยสิไปหาหน่อไม้ไปทาง
เออฉันเลยสิไปหาหน่อไม้สิไปเข้าป่าเข้าดงแล้วบัดนี้นะ เออเข้าป่าเข้าดงแล้วบ่ได้สนใจนำ โลกโซเชียลแล้ว
อีกอย่างมาบ้านอ้ายฝนก็สัญญาณก็บ่ค่อยมีเนาะ
อืมสัญญาณมันบ่ค่อยมีเด้ออยู่บ้านสายฝนนะทุกคน
มีแต่เป็นบางบ่อน
มันจะเป็นบางบ่อนแถวนอกพุ่นมีแถวนี้เฮือนนี่บ่มีมันแวบไปแวบมา
เว้าตรงๆเลย
เนาะ
เราเป็นคนคนหนึ่งที่บ่บ่ได้เสพอันพวกอัน อันอันนั้นอันนี้เราบ่ได้อ่านแล้วเราก็เลยบ่ได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นแนวใดหั้นนะ เลย เขาก็ถามเห็นบ่อันนั้นนี่บ่ได้ทันได้เบิ่งเอาตรงๆ ก็คือแต่เห็นนี่แหละเออ
ดีแล้วมันจังบ่ได้ครับมันจังสบาย
สมมุติเห็นข่าวดราม่าดราม่ากับคนอื่นส่งให้เบิ่งซื่อๆเนาะ
คันคนอื่นส่งให้เบิ่งอะเห็นแต่ว่า
คนอื่นส่งให้เบิ่งแคปให้เบิ่งแล้วเฮาฮู้
ถ้าแบบให้เราเข้าไปเบิ่งเราบ่ได้เบิ่งเราบ่รู้ว่าสิเบิ่งไปหยังมันบ่ได้ประโยชน์
อืม บ่ฮู้อิหยังเขาเว้าอิหยังหยังบ่จักเลย มีแต่เน้นใช้ชีวิตจ้าทุกคนนี่ข่าวดราม่าดราม่าอะไรไม่รู้ไม่ทราบเลยนะบ่ได้เห็นเนาะ บ่มีสัญญาณ
ไปนำลาบ่
ไปไปไปนี่ไป เออสิเมื่อก็บ่ได้เมื่อแล้วทุกคนนี่มันบอกว่า สามสี่ มื้อจังเมื่อว่าซั่น เออไป เออเอาเข้าคิซี่กันซะเข้าคอกงัวเลย เออเลิศ
คักเนาะ โอ้ดำหมดมือ มีแต่สนิม
เดี๋ยวตอนแรกเด้อทุกคนเด้อสิอันลาสิไปอัน หาหน่อไม้เด้ผู้ปลาหน่อไม้ไปสิอึดหยังหลายโพด กองเอลี่อยู่
ออดรถถีบจะคือคักแท้ล่ะ บอส รถถีบจะคือคักแท้ บอส ป้าอ่านบ่สูงหรือป้าในเพิ่นว่าคาบ่ถึงก็คือเอาขึ้นสูงแท้ ซื้อแต่โดนแล้วบ่นี่
อ่ะ โอเคเนาะทุกคน
ฮะ
ปีกายนี่
คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนเนาะอ่า
ป้าคือเละแท้
เขาจะเป็นขี้มันที่โยนลงโขโข
เดี๋ยวมื้อแลงจะพา คำลาไปหาหน่อไม้
คันโซมันตกมันก็โยนลงตะโขลงไปเอาอยู่น้ำ
ป้าโต โอ้ยลีนะ
<laughs> ฮะ
ป้าออดก็พอแล้วเนาะใจ ออดยืมหน่อยเด้อคนสิขี่เมื่อสวรรค์ออด ออดฮอดบ่สวรรณเขตออด เป็นแนวเลอ เอาเป็นแนวเลอคือมีฮอน โอ้ยจะขี่ไปโรงเรียนกันยังไดเนาะเป็นพี่เลอไม่ได้ค่ะ เอ้าอันนี้ก็สวรรค์ค่อยเมยเขาก็จอดแหละ จะให้เขาเอาเมยอยู่บ่ เขายืมยืมได้บ่ จะคือเจอดีแท้ มีเอาบ่รถถีบไฟฟ้านี่ ออด มีอยากได้บ่ เอาสีพี่เหลอสีชมพูบ่
ได้รู้ที่
อยากได้รถที่ มีอยากได้บ่ไฟฟ้าหั่นนะ โอ้อยากได้รถที่ใหม่บ่ เอาบ่สาลาซื้อเฮอ ออดเอาอันเลอเลย ปุ้นเงินไอฝนนี่นะ เนาะ
อ่ะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จบตอนนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อแลงเฮาจะพาลาไป หาหน่อไม้แถวใกล้ๆนี่ล่ะเนาะ
ไปหาหรอก